เส้นทาง ที่ค่อยมาเนาะโอ้ เส้นทางก็เปื้อซุบ
ลูกจักขิมได้นี่ดอยเนี่ย
โอ้ลืมอีกมาเกียร์
นี่ เลยเลยขิมได้ เอา
โอ้กระจัด ตัวนี้แก่แล้วเนาะเออตัวนี้ยังอ่อนๆอยู่พี่น้องนี่ตุ๊กโคมีจัดโตเนาะพี่น้อง หนึ่ง สองสาม มาเบิดขึ้นหนึ่งขึ้นนี้ก็นาก็ แห้งแล้วเนาะพี่น้อง กะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง มุทุกท่านเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ซอนคำปันบ่าวลาหู่เนาะ มื้อนี้ก็ข้าพเจ้าก็จิขึ้นไปอันไปบะป่าเนาะพี่น้อง ไปปลาโซน ไปฟันไปติดตามนำกันเนาะพี่น้องบรรยากาศอยู่เส้นทางจะเป็นแนวใดก็ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องไปมื้อนี้ก็เอาตามบอไปเนาะพี่น้อง นี่ เบิ่งเนาะพี่น้องนี่ เอาบอไปเนาะพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิขึ้น ได้หรือบ่ได้ก็ไปติดตามไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ฝนตกจะนี่บ่ฮู้เนาะพี่น้องเส้นทางก็จะลำบากซะใดก็ ไปเอาไปเบิ่งนำกันพี่น้องไป ไม่ยัง เอาเลยๆเดี๋ยวไป ไปเลยพี่น้องไปอาโซน สิไปขึ้นอันซักข้าวหายเนาะพี่น้อง มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้นอนเทิงพี่น้องมื้ออื่นสิไปนอนเนาะพี่น้องไป เอาไปเบิ่งนำกัน เดี๋ยวนี้ข้อยก็มาฮอดอยู่อันนั้นเส้นทางขึ้นไปอันนั้นบาป่าแล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเส้นทางจะลำบากซันซันใดก็เดี๋ยวไปอาโซนไปเบิ่งนำกันไปพี่น้อง จังไง เอาเลยพี่น้อง นี่ โอ้พี่น้องเส้นทางก็จะเป็นแบบนี้แหละ นี่ แล้วก็ทางเคลื่อนไหลเนาะอยู่นี่ก็ เฮ้ย นี่เส้น นี่คือว่าด้านดีจะหายไปนี่
เออบัดนี้ลุงดอยไปแล้วเนาะ เอาบัดนี้หนักขินดอยแล้วเด้ปืนเด้ ดอยเหงาไม่เหงาน่ะ
เดี๋ยวนี้กำลังขึ้นดอยเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามเนาะพี่น้อง ไป นี่เส้นทางก็ จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย นี่นี่นี่ โอ้เบิ่งพี่น้องรถจักรก็พอขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง
啊，我是请个叫。
เฮ้ย โอ้
โอ้ยาวมันยาวเนี่ย เป็นแม่ดอยก่อนยาวมันยาวเนี่ย
เดี๋ยวนี้พอจักก่อยเนาะพี่น้องเฮ้ยพอเป็นพอเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งไปรับชมไปนักกันเนาะพี่น้อง บรรยากาศอยู่เส้นทางก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ดูสิมือไข่เบื่อ นี่ดอยดอยก็ยาวเนาะพี่น้อง ประมาณ ห้าสิบเมตรเนาะพี่น้องถึงดอยก็ ลูกจักก็ใส่เต็นท์เลยนึงเนาะพี่น้อง ไปไป เดี๋ยวนี้ข่อยก็มาฮออยู่ท่าอันนั้นสอนแย่เนาะพี่น้อง ไปท่านี้ก็ จะมีบาปลาอีกบ่อหนึ่งเนาะพี่น้อง แล้วก็ไปได้ทางอันพุยาคาเนาะพี่น้อง ถ้ามื้อหน้ามีเวลาก็พาพี่น้องไปชมบรรยากาศอยู่พุยาคาเนาะ แต่นี่นี่จะไปไปอันบาปลาของข้าพเจ้าอยู่เนาะ ไปท่านี้ก็เขาเจ้าเฮ็ดบาปลาหลายบ่อเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมเนาะ บ่อนี้เขาจะลองหัวแล้วก็ปล่อยงัวเนาะปล่อยควายเนาะพี่น้อง
อย่าละ
อันฟ้านนี่จะเป็นเขาเฮ็ดอันนั้นสวนซาเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปชมบรรยากาศไป ไปเลยพี่น้อง
อย่าละ
เนี่ยพี่น้องเศษผ้าอยู่อันเขาจะเอาปล่อยงัวก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเศษผ้าก่อนบดีเนาะพี่น้องฝนตกจะนี่ นี่จะเป็นฟ้านนี่เขาให้สัวซาหมดพี่น้อง นี่พี่น้องเส้นทางแต่อยากคาดแผลไถกันสั่น พี่น้อง เขาจะเอาอันลองหัวแล้วก็ปล่อยงัวใส่อยู่นี่เนาะพี่น้อง แล้วก็เฮ็ดสัวซาแด้พี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนักกันเนาะพี่น้อง เส้นทางเขาเจ้า เขาอันเขาเจ้าปล่อยปล่อยงัวไว้ก็จะเป็นแบบนี้แหละพี่น้องบ่ดี กำลังเข้าไปเนาะไก่ที่ฮ้อนเนาะบาปลานะ
เอามาเลย
ของเขา ของเขาอยู่แล้วเนาะพี่น้อง มาบอลนี่ถ่ายบ่ได้เอ้ยพี่น้องเอ้ยเส้นทางบ่ดี ก็เลยมาถ่ายบอล ที่ไปอันสบายหน่อยนึงนะพี่น้อง ถ่ายมาอยู่นี่อยู่นู่นถ่ายบ่ได้พี่น้องเอ้ย มีแต่ขึ้นดอยแล้วก็ลุ่มดอย รับบ่ได้เนาะพี่น้อง
ทำว่ารุ่นเลย ป่าปลาที่ที่นี่
เบิ่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้เฮาอยู่บาปาที่หนึ่งแล้วพี่น้อง นี่เขาจะเคยมาลงบ่ได้เนาะพี่น้อง บ่อนนี้จะเป็นเขาเฮ็ดบาปาเนาะพี่น้องนี่ เขาเจ้าพี่น้องนั้นสุเผ่าละหูเฮามักจะมักจะมาอยู่
เก็บปลาตัวก็
เฮ็ดแบบนี้เนาะพี่น้อง
แค่จะก็ตายด้วย
เบิ่งนะพี่น้อง
แต่หมดแค่ตายอ่ะ
นี่
เอ้ยรุ่นดอยไปแล้วก็เขา บาปปานที่คิงอ่ะนี่
พี่น้อง
เออเสือซากของบ้านละไร รอปลาเขานี่
เราเราพักก่อนมีแล้วก็
เฮ้ย
哦，这个要看哪下来啊？มาจากข้างไหน 啊，路มา个好。嗯。ชิคะ เบิ่งพี่น้องอยู่นี่เขาเจ้าเฮ็ดหนองปลาไว้นะ นี่เชียก็ เอ้มาเช็ดมาลุเที่ยงนะ
นี่ชิมาตายเลย
过去过去。
แก้วมาเนาะแต่เหงาเลยออกก็เป็นกัน มาช่วยพบแล้วช่วยจะรีวิวอย่าง ในบ่นี้ก็เขาเจ้าเฮ็ด หนอปลาเนาะพี่น้องโอ้ พ่อแม่พี่น้องสุเภาละหูเฮาก็มา จะมาอยู่เฮ็ดบาปลาจังนี้แหละพี่น้อง เขาเจ้าก็เฮ็ดหลายบ่อนเนาะอยู่ลงก็เขาเจ้า หลายบ่อนเนาะเขาเจ้าเฮ็ดอยู่นี่เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง นี่เส้นทางมาเฮาอยู่นี่ก็โอ้พี่น้อง ลำบากสุดแล้วพี่น้อง ไปก็บ่ดีเนาะเส้นทางลงไปก็บ่ดีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันพี่น้อง
เป็นแม่ลูกไส้ขิมลูกจักขิมได้นี่ด้วยเนอะ
โอ้ลืมนี่ผมมาเสียส
นี่ เลยเลยขิมได้ เอา
อ่า ป้าพี่น้องเอ้ยเส้นทางก็กลับเป็นแบบนี้แหละโอ้มาถึงบ่ได้เนาะ รู้จักก็บ่แฮ่แล้วเอ้ยพี่น้อง รู้มันก็บ่ขึ้น บ่ได้ต่างไปเลยแล้ว
อาชีก啦，
เอามาเก็บแค่ละ
好是带嘞。
นี่เขาเจ้าก็มาหลายคนเนาะ วันนี้ก็คอนนั่นพี่น้องสุภาพเฮานั่นน่ะเฮ็ดสวนซาเนาะพี่น้อง โอ้
นี่นี่ละ ไปไว้
นี่ไปสิ
ฟอนโต้ในเส้นทางก็ลำบากเนี่ย โอ้จ่าบ่ามาหาบ่าปา หนึ่งสมมุติเต็งๆเนี่ย
มาขวดเขา เดี๋ยวขวดเนี่ยไอ้ขวดเลย
นี่ควาดูดิก็
<laughs>
วันเดียวเนี่ยอ่า ไปมันได้ดี
อาลู
นี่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 ฮัลโหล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 โทษโทษปอกขวายไม่ขวา
เอ้เส้นทางก็อยู่เฮามาเฮาอยู่นี่เส้นทางก็น้อยๆซิเนาะพี่น้อง
เส้นทางเขาเขาลักหูนี่เป็นนั่นแหละ พอดีแหละ
มีแต่รถรถจักรนี่ไปได้หน่อยนึงเนาะพี่น้อง
มันมีรถดุกรถจก
รถใหญ่นี่
นี่อยู่พวกเป็นป่าป่าธรรมชาตินี่ นี่ ป่าดงใหญ่ เส้นทางก็มี หอไหล เส้นทางก็บดีเนาะเส้นทางก็มันท้ายเนาะ เขาแล้วคุณนี่ขาเนี่ย
แต่เชื่อ จะตาก็ให้งับ
bên này lúc cha có khỉ lúm này này.
เดี๋ยวนี้ค่อยก็มาฮออยู่อันบะปาแล้วเนาะพี่น้อง นี่ เดี๋ยวนี้มาฮอแล้วเดี๋ยวจะมีข่าวดีอีกเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะนี่เส้นทาง ที่ค่อยมาเนาะโอ้ เส้นทางก็เปื้อซุกพี่น้องเมื่อก็เมื่อหลาย มาอยู่นี่ก็ลงอยู่นี่เนาะพี่น้อง ขี่มาฮออยู่ ห้องบะปาแท้ๆก็ลงอยู่นี่เนาะพี่น้องนี่ โอ้ นี่ จะมีบอมเปาหนึ่งเนาะพี่น้องแล้วก็อีพอคนหนึ่งเนาะนี่ เดี๋ยวจะพาพี่น้องนี่บะปานี่ ท่านี้ก็จะมีบะปาเนาะพี่น้องนี่เส้นทางไปทางนี้ เขาจะให้บะปาหลายบอลเนาะอยู่อยู่ลงก็ เดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะข้าวดีมันคืออะไร นี่ ข้าวดีก็คือว่านะ ตัวหมูหน่อยของข้าพเจ้าเกิดเนาะพี่น้องนี่ นี่ เดี๋ยว เอามานับเบิ่งเนาะว่าจักโตเนาะพี่น้อง หนึ่งสองสาม โอ้ตัวแม่มันให้ได้พี่น้องหกโตเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งนี่ว่า ตัวผู้มีจักโตเนาะพี่น้อง หนึ่ง สองสาม สอง โอ้ตัวผู้มีสี่ตัวเนาะพี่น้องตัวแม่นี่ สองตัวเนาะหกตัวนี่ เออมื้อนี้ก็ บ่ได้มานอนดูแล้วก็ บ่ฮู้ว่าหมูเกิดเนาะพี่น้อง นี่มามื้อนี้ก็เกิดโลแล้วเนาะพี่น้องหมูของข้าพเจ้า มีอยู่หกตัว ดีใจขนาดพี่น้อง ข้าพเจ้าก็ออกตาม นี่ โอ้พี่น้อง มีกี่ต้องมาบาบองบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องเพราะว่าเส้นทางมันจัก ลำบากเนาะเส้นทางก็เปื้อนเนาะพี่น้องเขาเจ้าเลี้ยงงัวแล้วก็ไถบ่ได้เนาะ มาเบิดขึ้นนึงขึ้นนี้ก็หน้าก็ แห้งแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ ใส่น้ำก็สบายเนาะอยู่นี่พี่น้อง นี่ ที่เรือนั่งมันบ่แห้งเนาะพี่น้อง อันนี้ก็สบายเนาะพี่น้องมาอยู่อยู่นี่ก็ นี่บรรยากาศ อยู่อ่อนอันนั้น ป่าก็จะเป็นแบบนี้มื้อนี้ก็ ไก่ฟุตจะโตเนาะพี่น้องจะได้กลับบ้านแล้วพี่น้อง เดี๋ยว นี่
조그만 가면 되나 봐.
เดี๋ยวเขากินไม่ยัง มาเบิร์นกัน นี่พอกินอันนี้จะเป็นเอื้อยเนาะ อันนี้เป็นน้องสาวเนาะอันนี้พ่อเนาะ กินไม่ยังก็มาเบิร์นกัน
사람 막거요, 사이. 아무가, 뭐, 뭐, 가.
อืมน่าจะฮะ เนี่ยพี่น้องบานแท้
네. 음.
นี่พี่น้อง อยู่นี่เฟกก็หลายเนาะพี่น้องนี่ โอ้กระจับ ตัวนี้แก่แล้วเนาะเออตัวนี้ยังอ่อนๆอยู่พี่น้องนี่ เฟกก็ได้หลายพี่น้องโอ้อยู่นี่มีหลายเด้อพี่น้อง นี่ มีแต่สั้นนี่แหละพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามช่องคำปันบ่าวลาหู่ให้แด่